เดี๋ยวจะพาเด็ดมะม่วงหน้าบ้านทำพริกน้ำปลาหวานค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะแจกสูตรพริกน้ำปลาหวาน สุดแซ่บจี๊ดจ๊าด รสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ มาทำพริกน้ำปลาหวานกันค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลโตนดแท้นะคะ ประมาณ สี่ช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไปในกระทะ ตั้งไฟอ่อน แล้วก็ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาดีประมาณ สามช้อนแกงค่ะ เทลงไปค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าประมาณ หนึ่งช้อนแกงนะคะ กะปิ กะปิอย่างดีค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนแกงค่ะ เคี่ยว เคี่ยวน้ำตาล น้ำเปล่า น้ำปลา แล้วก็กะปิ เคี่ยวจนรู้สึกหนืดนะคะ ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ สองนาทีค่ะ สองถึงสามนาที ใส่หอมซอยลงไปค่ะ หอมแดงซอยเราจะซอยใช้ประมาณแล้วแต่ตามชอบนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ ห้าหก หัวค่ะ ใส่พริกสด พริกขี้หนูซอย ซอยบางๆค่ะ ใส่ลงไป สูตรนี้ เราจะแบ่ง เราจะแบ่งกินได้นะคะ ที่เหลือก็คือเข้าตู้เย็นได้ เก็บไว้ใช้ เก็บไว้กินได้ประมาณเป็นเดือนค่ะ ไม่ ไม่เสียค่ะ เพราะเราจะทำให้ หัวหอม กับพริกที่พริกสดที่เราซอยลงไปให้สุกนะคะ เคี่ยว เคี่ยวให้สุกค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ กุ้งแห้ง กุ้งอย่างดีที่เราโขลก ไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็พริกผงค่ะ ปรุงรสค่ะ ผงนัวใส่ลงไป ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรอให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วเราก็มาแบ่งใส่ถ้วยที่เหลือก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้กินหลายครั้งค่ะ อ่า ตอนที่เรา ตอนที่เรากิน ใครที่ชอบความหอมของข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วตอนนั้นได้เลยนะคะ แต่ตอนที่เรา ที่เราเคี่ยวน้ำปลาหวานตอนนี้เราจะไม่ใส่ข้าวคั่วค่ะ เราจะใส่ตอนที่เราจะกินมันจะหอมค่ะ เปรี้ยวปากค่ะ จืดจ้า กำลังพอดี ผสมข้าวคั่ว ก่อนจะกิน ผสมข้าวคั่วเข้าไปหน่อยนึงค่ะ หอมข้าวคั่ว มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง แก่จัดจัด กรอบเปรี้ยวกำลังพอดี สองลูก อืม สามลูก อืม แก่จัด สูตรนี้หอมกะปิ หอมข้าวคั่ว รสชาติกลมกล่อม เดี๋ยวจะวาง ส่วนผสมให้ดูใต้คลิปนะคะ ใต้คำอธิบายนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ อร่อย หอมกะปิ หอมข้าวคั่ว เอจะพาเด็ดมะม่วงหน้าบ้านทำพริกน้ำปลาหวานค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะแจกสูตรพริกน้ำปลาหวาน สุดแซ่บจี๊ดจ๊าด มะม่วงดกมากค่ะ